มาค่ะ เรามาขึ้นต้นขนุนกันนะจ้าว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันจะขึ้นได้ไม่ได้นะคะ ถอดรองเท้าก่อนไหมอ่ะ โอเคได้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  ขึ้นได้แน่นอนค่ะ มีที่ขึ้นแล้วนะจ๊ะ ทุกคน ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ได้ไม่ได้เนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ป๊าดจะได้ไหมเนี่ย หอบแล้วอ่ะ เอาไงเนี่ย แหม แรงไม่มีแล้วครับ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ โอ้ย เมื่อก่อนขึ้นได้ เดี๋ยวนี้ขึ้นไม่ได้แล้ว หมดแรงหรือไงเนี่ยเรา ฮะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะขึ้นไม่ได้ เอาเหนื่อยจริงนะ ใครที่ขึ้นได้วะเนี่ย โอ๊ย เอาไงเนี่ย โอ๊ย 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 เหนื่อยแล้วเนี่ยแค่นี้หอบแล้ว แค่นี้หอบแล้ว เอ้ย ขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้ยอดอด อดอด อดค่ะอดค่ะ โอ้ หอบหอบ แค่นี้หอบแล้ว อุ้ย เป็นไปได้เหรอเนี่ย แรงเราถดถอยขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ลองอีกทีนะทุกคน แรงเราถดจริงๆแหละเราแรงเราถอยจริงๆแหละ นะ เมื่อก่อนนี้แบบนี้ง่ายมากเลยแต่ตอนนี้แรงถดจริงๆเลยทุกคน นะ ยังไงเนี่ย อดค่ะ อดได้ขนุนค่ะตั้งสอยค่ะทุกคน โอ้หอบอ่ะ หยุด ไอ้จีนดิ ว่ายังไงอ่ะ เฮ้ย อีกทีหนึ่งนะทุกคน เมื่อก่อนเราขึ้นได้อ่ะแต่ตอนนี้มันขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้โหแรงไม่มีจริงๆอ่ะทุกคน โอ้ย แรงไม่มีแรงไม่มี โอ้ย แรงกำลังแขนไม่มีอ่ะทุกคน นะ โอ้ย โอ้ ยอมรับตัวเองจริงอ่ะแรงไม่มีอดไม่ได้กินขนุนงอดดิ โอ้โห ป๊าดเรามองว่าขึ้นได้เมื่อก่อนเราขึ้นได้ง่ายอ่ะ อดกันทุกคน อดกินขนุน อดค่ะ อดกินค่ะขนุน ขึ้นไม่ได้นะก็แรงไม่มีค่ะทุกคน โอ้ย โอ้ย หอบเลยอ่ะ อดค่ะ คงต้องใช้ไม้สอยเอาแล้วค่ะแต่งานนี้นะ วันนี้อดค่ะอดกินขนุนนะ นะจ๊ะขึ้นไม่ได้ค่ะ ได้2 หอบแล้วเหนื่อยมากเลย อดกินขนุนจ้ะตอนแรกว่าจะขึ้นเอานะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอเคแค่นี้นะ ขอบคุณที่รับชมจ้าโอ้ย หน้าขายหน้ามากเลยขึ้นไม่ได้จ้าบ๊ายบาย